เส้น Ring of Solomon หรือว่าเส้นวงพฤหัสคือเส้นที่อยู่ใต้นิ้วชี้อยู่บริเวณเนินพฤหัสนะคะเส้นนี้เป็นเส้นที่บ่งบอกว่าคนที่มีเส้น Ring of Solomon จะเป็นคนที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดค่ะ เส้นที่ดีควรที่จะเป็นเส้นที่คมชัดไม่ขาดนะคะวันนี้อาจารย์ขอเสนอ4แบบของเส้นวงพฤหัสหรือ Ring of Solomon ถ้าใครที่มีเส้นวงพฤหัสนะคะเป็นแบบ A คือเป็นแบบตรงๆนะคะ ลักษณะแบบนี้เจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่มี sixth sense มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่6นะคะถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรให้เชื่อ sixth sense สัญชาตญาณของตัวเองนะคะแล้วก็เส้นนี้นะคะยังบ่งบอกว่าจะเป็นคนที่สามารถทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไม่ยากนักค่ะ ถ้าใครที่มีลักษณะเป็นแบบ B นะคะแบบ B ก็คือเป็นเส้นโค้งๆนะคะคล้ายๆครึ่งวงกลมเส้นแบบนี้นะคะเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการแสดงออกนะคะโดยเฉพาะการแสดงออกทางสีหน้าและก็มีความสามารถทางด้านดนตรีค่ะเหมาะสำหรับผู้ที่จะประกอบอาชีพเป็นนักแสดงนะคะศิลปินไอดอลหรือว่าฟลูเอนเซอร์นะคะ และถ้าใครมีเส้น Ring of Solomon เป็นแบบ C ก็คือเป็นเส้นบางๆเบาๆนะคะแล้วก็ขาดกระท่อนกระแท่นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะจะเป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันแต่ไม่มากนักจะเป็นคนที่มี sixth sense เหมือนกันแต่ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นักนะคะและถ้าเป็นแบบ D นะคะนั่นก็คือเป็นเส้น2เส้นคู่ค่ะเป็นเส้น Ring of Solomon มากัน2เส้นคู่เลยนะคะชัดๆคมๆสวยๆแบบนี้นั่นหมายความว่าใครที่มีเส้น แบบนี้นะคะจะเป็นคนที่ มี sixth sense นะคะมีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่6ที่แม่นยำนะคะแล้วก็เฉลียวฉลาดแล้วก็ยังเป็นคนที่อ่านใจคนได้อย่าง แม่นยำนะคะเหมาะสำหรับคนที่จะประกอบอาชีพเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์หรือเป็นจิตแพทย์นะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเส้นที่ดีมากๆถ้ามีเป็นแบบ2เส้นคู่แบบนี้นะคะก็ เฉลียวฉลาดด้วยแล้วก็เป็นคนที่จะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและความสำเร็จในชีวิตหรือหน้าที่การงานแล้วมีชื่อเสียงด้วยค่ะแบบดีถือว่าเป็นแบบที่ดีมากๆเลยค่ะค่ะและถ้าหากว่าในลายมือของใครที่ไม่มีเส้น Ring of Solomon นะคะอาจารย์ก็ แนะเคล็ดค่ะให้สวมแหวนที่นิ้วชี้ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้จะเป็นแหวนเงินก็ได้แหวนทองก็ได้นะคะและ ควรที่จะมี หัวแหวนนะคะที่เป็นหินหรือเป็นอัญมณีก็จะยิ่งดีค่ะ หากสนใจดูลายมือส่วนตัวกับครูเอปัทมพรแห่ง 9payakon สามารถแอดไลน์ที่ ID Line @9payakon เพื่อที่จะเลือกแพ็กเกจดูลายมือส่วนตัวค่ะ